สวัสดีตอนเที่ยงครับผม เที่ยงนี้ผมแวะมาซื้อขนมลาบ้านแม่ทุมนะ ขายดีจนต้องรอคิวนะ ทำไม่ทันนะทำสดๆเลย เอาแป้งใส่กระป๋องแล้วก็โรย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  นะเอาน้ำมันเช็ดก่อนนะก่อนโรย นะ ทอด2เตานะใช้กำลัง4คนนะ จุ่มน้ำมัน1คน นะฮะ โรยแป้ง1คนนะฮะ เขาเรียกอะไรยกใบ นะฮะ อีก2คนนะฮะ
โรงงานขนมลา
อันนี้ก็คือขนมลาแม่ทุม ทำไมถึงอร่อยตอบได้ไหม
คนนู้นราคาคนนู้นค่ะ
นะ
คนนู้นเจ้าของ
เนี่ยของแม่ทุมทำไมถึงอร่อยทำไมถึงต้องรอคิว
ใช้วัตถุดิบธรรมชาติ
นู่นสัมภาษณ์คนโน้น
ใช้วัตถุดิบ แต่วัตถุดิบไม่ได้
ใช้วัตถุดิบสดใหม่
สดใหม่ทุกวัน
นะสดใหม่ทุกวัน
ใช้ข้าวสาร
นะครับผม ก็แวะมาซื้อได้นะทางหลวงหมายเลข401ใกล้ๆกับวัดเทวดารามนะครับผม สวัสดีครับผม